สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็กลับมาเล่นเกม Dead by เกมดีเกมเดิมของเราเกมที่ ถึงจะบั๊กเท่าไหร่ก็เล่นเหมือนเดิม <laughs> โอเค ตอนนี้ผมเอากุญแจมองทะลุมาด้วยนะครับผมเผื่อจะเอามา combo กับ perk ซ่อมของดูนะ ว่าจะมองทะลุได้ทั้งเกมหรือเปล่า โอเค มาวะมาวะ โอเค ตอนนี้เจอ Moonwalk นะครับผม ตัว The Wraith ของเรานั่นเองเขาหายตัวพังเครื่องไปแล้ว เอาผมหรือเปล่าเฮ้ย เหมือนจะไม่เห็นผมหรือว่าตั้งใจไม่เอา โอเคงั้นเราก็ปั่นเครื่องนี้ชิวๆกันไปก่อนเลยเขาไม่ไล่ผมนะ มาแล้วผมก็หมุน72ยังได้อยู่โอ้โหแล้วชุดเลือดด้วยนะเนาะ ยัดไม้หรือเปล่าลอง โอเคยัดไม้จริงด้วยแล้วผมเปิดกุญแจไงเปิดกุญแจแล้วผมพับอุ้ยโอ้โหไม่ทัน <laughs> ผมแบบไม่ชอบจังหวะแบบนี้มากเลยนะแบบที่ผมพับไปแล้วยังโดนตีอ่ะ คือมันน่าหงุดหงิดพอสมควร โอเคเพื่อนมาอยากจุกโอเค ยังเอาอยู่นะครับผมยังเอาอยู่มาถึงเวลาจุกของเราละ ใส่ไปแล้วหนึ่งเครื่อง ไปทางไหนโอเค เขาชุดเลือดทั้งตัวเลยมั้งเนี่ยหัวก็เลือดปะใช่ปะ มองไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าคนนี้เหมือนจะยัดไม้เอาเรื่องอยู่นะ ผมพับเลยไงนี่ไงยัดไม้ไงเพื่อน ยัดไม้เหรอ โอเค เอ้ยกระตุกอะไรเนี่ยกระตุกอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งกระตุกตอนนี้โอเคตอนนี้ combo กันได้นะผมพยายามยั่วยุเขาก่อนแล้วกันจะได้ไล่ผมนานๆหน่อย โอเคมาทางนี้ เอาไงน่าจะทันอยู่ โอเคยัดไม้เปล่านี่ไงยัดไม้จริงด้วยไงต้องเสียตายากแล้วเนี่ยเอาตายากก่อนอุ้ยยังไม่โดนโอ้โหถ้าโดนนี่น่าจะ ฉีกได้อยู่แต่ว่า เฮ้ยเขาไม่ตีว่ะนึกว่าจะตีแล้วลักไก่ไปหนึ่งทีไงสเต็ปลักไก่ทุกคนสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับผม เฮ้ยเขาเดินลายนี้ผมก็กระโดดยาวๆเนี่ยกระโดดรอบนี้ โอเคหน้าต่างล็อกแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือ2เครื่องแล้วนะ โอ้ผมจุกไป3เครื่องแล้วเนี่ย โอเคเราเปิดกุญแจนะผมสำหรับใครที่ ไม่รู้จะเอากุญแจมาทำไมหลุมก็ต้องรอเหลือคนเดียวนะผมก็สามารถเอามาทำแบบนี้ได้นะ เหตุผลที่ผมเอากุญแจแดงมาเพราะว่ามันใช้ได้นานนะ โอเค มาแล้วผมก็เปิดกุญแจเลยมองทะลุ มองกรอบไง เอามาแก้ทางสายแบบหลอกไฟตึงๆได้นะผมถ้าเจอฆาตกรหลอกไฟตึงๆเราเอาอันนี้มาแก้ทางได้นะ ก็คือเขาจะไม่สามารถหลอกไฟเราได้ชี้หน้าหนึ่งทีไงยัดไม้เกินคนเนี้ย คือผมตันทุกแผ่นเลยมั้งเนี่ย <laughs> มานี่มา ยาวๆเลย สัก5เครื่องไหมเราอ่ะ โอเคทางไหน ยังตามอยู่นะเฮ้ยทันปะเนี่ย ทันปะเนี่ยแล้วผมตีโค้งกระโดดเร็วๆไปหนึ่งทีเอ้าโอ้โหมันไปติดกระโดดช้าเฉย โอ้โหเสียจังหวะเลยเราไม่น่าเลย สวยเพื่อน ฮิวเลย อันนี้ถือว่าเราจูไป4เครื่องแล้วเนี่ย โอเค เราก็ไปขอโยยุเขาอีกรอบนึง เขาอยู่ตรงนั้นนะครับผมเครื่องนี้ได้เยอะแล้วนะ โอเคมาขอจู5เครื่องหน่อยเพื่อนเครื่องนี้ได้เยอะแล้วด้วยมานี่ เอา <laughs> ทิ้งไปเลยว่ะงั้นเราก็ปั่นเลยแล้วกันเครื่องนี้ได้เยอะมากแล้วนะน่าจะเสร็จทันอยู่ เดี๋ยวผม99ไว้ก่อนเอ้า มีคนติดเหรอ ก็ไม่นะผมปั่นอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้ โอ้ว่าจะ99ซะหน่อย เก็บแต้มปั่นไฟเอาแล้วโดน พับไม้ไปหรือยังวะ เดี๋ยวผมไปรอดูก่อนแล้วกัน เฮ้ยยังไม่พับเฮ้ยตันได้แล้วเนี่ย โอ้โหมาไม่ทัน ถ้ามาได้นี่ โอ้โหไม่น่าเลยโอเคเราวิ่งตามตัวไปก่อน เผื่อจะมีจังหวะลักไก่ดึงได้นะผม นั่งยออุ้ยโอ้โหเห็น <laughs> ไม่ได้วะขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราล้มแทนไม่ได้นะผม โอเคเราฉีกก่อนแล้วกัน น่าจะตามผม ยาวๆเปล่าหรือจะเฝ้าเพื่อน อุ้ยคนนี้ตามผมยาวว่ะ คนนี้ไม่ใช่สายเฝ้าแล้วเนี่ยแล้วผมก็หลอกกระโดดไปหนึ่งที โอเคโอ้โหแบบนี้ไม่น่าได้ตายยากไปก่อนสวย ตายยากไปก่อนนะ เฮ้ยเราเอาสุดเลยวะ <laughs> เอาสุดเลยไม่กลับไปดูอะไรเลยเหรอกระโดดไปก่อนนะโอเค มาทางไหน โอเคยังตามมาอยู่นะผมแล้วก็สเต็ปลักไก่ไปหนึ่งที ยาวๆบอกเลยแม้เทพนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ไม้ก็ได้ตอนนี้เพื่อนไปดึงกันแล้วนะครับผมจากห้องวี เราถือว่ายื้อเวลาให้เพื่อนได้อยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าประตูเปิดหรือยัง ขอสเต็ปลักไก่อีกรอบอุ้ยโอ้โหเขาเรียนรู้อ่ะ แย่ละผมต้องเข้าตู้หลบ damage เข้าตู้เอ้า โอ้โหมีเพื่อนอยู่ข้างใน <laughs> มีเพื่อนรอตันตู้โอ้โหผมไม่ได้เช็ค perk เพื่อนว่ะขอโทษ โอ้เสียจังหวะเลยเพื่อนอยู่ในตู้ผมไปเปิดฆาตกรเขาทำอะไรวะน่ะ ทำอะไรอ่ะ <laughs> เหมือนเขาจะ เอาอะไรกับชีวิตฮิวก่อนแล้วกันเขาน่าจะไปไล่คนนั้นต่อนะผมเพื่อนฮิวหน่อย สวยครับผมคนนั้นยังไม่ตายนะคนนั้นยังไม่ตาย แต่ผมทำให้เขาตกเฟส2แล้วเนี่ย <laughs> คือผมไม่รู้ว่าเขาเอา perk ตันตู้มาไงก็ว่าจะแบบหลบเข้าตู้แล้วหลบ damage ซะหน่อย โอเคผมขอเปิดมองออร่านะ เฮ้ยดัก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 เห็นปะมันมีประโยชน์มากเลยนะบอกเลย เผื่อใครไม่รู้จะเอาอะไรติดไม้ติดมือมาก็สามารถเอากุญแจกับ add-on 2อันนี้มาได้นะผม add-on สีม่วงจะทำให้เราเห็นออร่านะส่วน add-on สีเหลืองจะทำให้เราใช้ได้นานมากขึ้นนะ โอเคฮิวก่อนแล้วกัน คนนี้มีหัวหมูฮิวอย่างนาน โอเคคนนั้นห้องวีป่ะน่ะ แล้วประตูเปิดหรือยังบ้างผมยังไม่แบบไปเช็คประตูบ้างเลยนะ เฮ้ยรอไม้ว่ะ โอเค อาจจะรอพับไม้ได้นะผมต้องรอให้เขามาอีกรอบหนึ่ง ยืนรอเลยกัน <laughs> ไม่ให้อุ้มอุ้มดี ถ้าอุ้มก็โดนนะบอกเลย อุ้มก็โดนนะ โอเคมีคนรอเข้า ไปไล่คนนั้นแล้วว่ะ เฮ้ยมาแล้วผมก็ยึกยักหลอก ใจเย็นใจเย็น จะช่วยเพื่อนได้ไหมวะเขาเข้าไปเฝ้าเพื่อนแล้วอะ มีคนลงไปแล้วเหรอ โอ้ฆาตกร ตามเลยเอ้ยมีคนดึงจริงด้วยเหรอโอเคสวยเลย ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้ แล้วก็ผมก็จะวิ่งเข้าไม้ได้อยู่นะผมไม้ยังไม่ไปนะ เฮ้ยเหมือนจะไปซ้ำป่ะ แย่ละ ต้องซ้ำเขาต้องซ้ำไม่งั้นเขาฆ่าใครไม่ได้แน่ๆไปไหนวะอุ้ยโหวิ่งผ่านหน้าแบบนี้เลยเหรอเพื่อน เขาไม่ซ้ำนะฆาตกรคนนี้เขาแบบว่าเล่นแบบ ไล่คนอื่นยับยับเปลี่ยนคนใหม่ไปเรื่อย เดี๋ยวผมบล็อกให้น่าจะได้อยู่ ได้ไหมวะถ้าเราบล็อกหลุดคือเพื่อนล้มเลยแล้วเนี่ยแล้วก็ตายแล้วด้วยนะ โอเคยังตายยากอยู่นึกว่าจะไม่ตายยากโอเคครับผม GG เกมนี้ ก็ถือว่าได้จุกมันๆอยู่นะกับกุญแจแดงนะผมกับ แอดออน ที่เราเอามาในวันนี้นะโอเค ตัวอะไรวะ ตัวอะไรเอ่ยขอดูหน่อยเอ้ยปุ๊ระเบิดขวดมานี่เอาเรียกหน่อยแล้วกัน แล้วมาตามคำขอไง มาตามคำขอแบบนี้ก็จัดให้ โอเคเฮ้ยเขาโยนแม่นนะเนี่ยโอ้โยนทะลุหน้าต่างได้ด้วยโคตรแม่นอะ ดูดิ ต้องเสียไม้แล้วเนี่ย อุ้ยโอ้โหเนี่ยผมไม่ชอบจังหวะแบบนี้มากเลยอะ คือจังหวะแบบนี้มันน่าหงุดหงิดแล้วมันก็เซ็งพอสมควรทั้งที่พับไปแล้วโอ้โหแล้วโยนแม่นจัดผมพับไปเลยแล้วกัน ยังไม่อยากล้มคนแรกนะ ถ้าล้มคนแรกนี่ฆาตกรจะเล่นได้ง่ายมากขึ้นนะผมถ้าเราล้มเร็วอะ พยายามอย่าล้มเร็วนะถ้าเจอแบบถ้าโดนไล่คนแรกอะ โอเคผมฉีกไปเล่นตรง ข้อหมูก็แล้วกัน เพราะว่าจะได้กระจายไม้เล่นด้วยเพราะว่าถ้าผมไปเล่นอยู่กระจุกเดียวไม้จะหมดเอานะ โอเคอุ้ยโอ้โหตีต้นไม้ ออกกระโดดไปหนึ่งที เอ้าไปไหนอ่ะโอ้โห เขานึกว่าผมจะเข้าแมทเทพไง มายาวๆเลยมาตรงเนี้ย ผมคอมโบกับแมททิปได้นะเอ้า หลงกัดไม้ <laughs> หลงกัดไม้ชัวร์มานี่เพื่อน มานี่มา โอเคโยนดักครับผมเปลี่ยนลายเปล่าโอเคสวย ผมน่าจะต้องพับนะ เพราะว่าถ้าไม่พับนี่อาจจะลำบากเพราะว่าผมยังไม่รู้เลยว่าฆาตกรยัดไม้หรือเปล่า ผม save ไปก่อนแล้วกัน โอ้เขา <laughs> โยนดักเหรออุ้ยชี้หน้าไม่ได้ว่าจะชี้หน้าซะหน่อย มันต้องแบบยืนนิดนึงนะผมยืนนิ่งนิดนึงถึงจะใช้ท่าทางได้นะ ถ้าเราวิ่งไปแล้วมันไม่สามารถทำไปได้อะ ชงเขาชง นมชงนม โยนดักยับยับ โอเคโยนดักเอ้ยไม่มาถึงไม้ว่ะ โอเคเราคอมโบได้แล้วไม้ยังเหลือเลย เหลือ2แผ่นตรงนี้ แต่ว่าผมคิดว่าผมจะเล่นแมทเทพนะผมจะเหลือตรงนี้ไว้โอ้โหเริ่มเดินเร็วแล้วว่ะ เริ่มเดินเร็วแล้วว่ะ อาจจะต้องพับไม้นะเพราะว่าบาลัสน่าจะขึ้นละ เอ้าไปไหนอะเพื่อน <laughs> หลงกัดไม้อีกแล้วคนนี้ <laughs> เปิร์กกัดไม้นะผม perk ของเจคพาร์คนะ เอามาเล่นได้สำหรับคนที่อยากให้ฆาตกรทิ้งบ่อยๆ ที่ <laughs> ทิ้งไม่ได้พยอมอะไรนะทิ้งเพราะว่าหาไม่เจอ โอเค มาแม่เทพยังเหลือไปทางไหนดูไฟดีๆด้วยนะครับผมพยายามมองด้วยนะผมเห็นไฟอยู่ โอเคผมพับเลยแล้วกัน มาผมพับแล้วก็ส่องครับผมแล้วก็จะฉีกไปเล่นบ้านเล็กนะผม พยายามฉีกไปบ้านเล็กบ้านเล็กแล้วกันเขาตาบอดแล้วหาไม่เจอ เพราะว่าผมไม้ตรงนี้ผมเล่นไป2แผ่นแล้วนะถ้าเราเล่นตรงแมสหมูแล้วเพื่อนจะไม่มีไม้ให้เล่นนะถ้าเขาไปไล่เพื่อนอะ เว้ยเราก็ต้องพยายามกระจายไม้ เฮ้ยเหมือนจะไม่เอาแล้วทิ้งไปเลยไง <laughs> ตบมือให้ก่อนมานี่โอ้โหทิ้งไปเลย โดนไป2เครื่องเนาะ โอเคเครื่องตรงนี้มีอยู่นะครับผมเราอาจจะปั่นตรงนี้ได้แต่ว่า ไม่มีไม้นะถ้าเขามานี่อาจจะ โดนได้แต่ว่าตรงนี้มีอยู่โอเคเราปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกันเพราะว่าเพื่อนเหมือนจะยังไม่ขึ้นมาปั่นตรงนี้เลยนะ มาปะเนี่ย มาปะเนี่ย เขาน่าจะเอามาแขวนตรงนี้ ชัวร์ ที่ไหนวะ เอาหาย เฮ้ยโอเคเข้าไปแขวนในแม่เทพดีที่ออกมาทันนะเนี่ย พังเครื่องผม เพื่อนเอา perk อันนี้มาด้วยวะผมจำชื่อไม่ได้นะผม perk ตา ที่จะสามารถมองออร่าของฆาตกรได้เป็น perk ของสายโซโล่นะครับผม เฮ้ยเขาลมควันตัวเองยับเลยวะมานี่เพื่อน <laughs> มานี่มานี่ เดี๋ยวผมรอให้เพื่อนแล้วกันโอ้เขาจะเฝ้าจริงจังเลยแล้วล่ะ โอ้แล้วเสร็จไปหนึ่งเครื่องไง มันจะเฝ้าเฮ้ยมีคน ผมดึงเลย แล้วเขาเอาสุดขอแตะเครื่องก่อน แล้วก็ดึง มีสวิตช์คนตายด้วยวะ โอเคเขาน่าจะไม่กลับมาละเอาเพื่อนไม่ฮิวเหรอ โอ้เพื่อนไม่ฮิว โอเค คนนั้นล้มไปแล้วนะแต่ว่ายังไม่โดนแขวนนะผมเรายังพอได้อยู่แต่เหลือ2เครื่องนี่ก็แอบเยอะอยู่นะ แล้วแขวนตรงไหนวะน่ะ กลับไปแขวนที่เดิมในแม่เทพ ตรงนี้ก็มีเครื่องนี่หว่า แขวนที่เดิมปะ โอเคน่าจะแขวนที่เดิม ตรงนี้มีไม้อยู่พอให้เพื่อนเล่นได้อยู่นะ เราจะหาจังหวะไปดึงเพื่อนเหมือนเมื่อกี้อีกรอบนึง โอ้โหน่าจะเฝ้ายับเลยนะครับผม โอ้แบบนี้แย่แล้ว ดึงไม่ได้มานี่เพื่อนชี้หน้าก่อน ไม่ชี้หน้าไม่ได้ด้วยเอาที่มีคนดึงด้วย สวยจัดอย่างกับทีมเวิร์กเครื่องอยู่ตรงไหนอีกบ้างวะเนี่ย ตรงบ้านใหญ่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมวิ่งไปดูข้างล่างดีกว่าไม่ใช่ดิข้างบน ว่าแบบมีเครื่องหรือเปล่านะ โอเคตรงแมททึบเหมือนจะมีเครื่องเอ้ยแถวนี้มัน เสร็จหมดแล้วนี่หว่าน่าจะเหลือฝั่งบ้านเล็กอะบ้านเล็กกับแมทเทพที่เพื่อนเล่นอะ เฮ้ยมีคนเจ็บวิ่งไปตรงนั้นว่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอ ดูเครื่องนี้เหมือนจะมีปะโอเคนี่ไงมีเครื่องตรงนี้เราสามารถนั่งปั่นชิวๆได้ให้เพื่อนเล่นไปก่อนนะ มาเพื่อนลากมาแบบนี้โอ้โหตรงนี้ไม่มีไม้เลยอะ แต่ไม่น่าจะเอาผมหรอกปะ อยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้โหเอาผม ไล่ผมเฉยตรงนี้มีไม้อยู่ที่เราเหลือไว้ตอนต้นเกมนี่ไม่เอาอ่ะนึกว่าจะเอาถูก โอเคผมว่าผมไปเครื่องนี้กับคลอเดต หรือว่าฮิวก่อนดีวะเฮ้ยโอ้โหแล้วปั่นระเบิด ติดเลยละกันฮิวก่อน ฮิวก่อนนะมีหัวหมู ช่วงนี้ perk หัวหมูนี่แบบฮิตมากเพื่อนฮิวหน่อย เพราะว่าจะทำให้เซอร์เนี่ยฮิวช้านะผมแล้วก็หยุดฮิวไม่ได้ด้วยนะ สวย โอเคเราไป รอดึง เราตายหรือเปล่าเออว่ะลืมว่ะลืมดูว่าเพื่อนตายแล้วนะ กะว่าจะไปรอดึงซะหน่อย ประตูบ้านเล็กเสร็จหรือยังเอ่ย ตรงนี้ เครื่องที่เราจะปั่นแต่ว่าเพื่อนมาปั่นก่อนนะครับผมที่ไหนวะ เฮ้ยเหมือนจะอยู่บ้านเล็กเหมือนเขาจะรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ใช่ปะเฮ้ยเขาลมควัน แก๊สวิ่งเร็วนะผมดูดิแก๊สสีเหลืองนะผม โดดไปก่อนแล้วก็โดดกลับไปก่อนหนึ่งทีไง เฮ้ยเรารอดไงเนี่ย <laughs> เขาลมควันผมแน่บอกเลย กระโดดมากระโดดกลับไงหน้าต่างยังไม่ล็อกนะ อุ้ยโอ้โหแล้วโยนแม่นด้วยนะแบบเต็มตัวเลย โอเคพังไม้เปล่าส่องไฟหน่อยโอ้ยไม่พังด้วยวะ โอเค เขาจะยื้อเวลาให้ผมอยู่นี่ปะเนี่ย ต้องหาจังหวะฉีกแล้วเนี่ยไม่งั้น <laughs> แย่ เอาไงเพื่อน ไม่พังไม้จริงหรอ เหมือนเขาจะพยายามยื้อเวลาให้ผมอยู่ตรงนี้ โหแล้วโยนแม่นจัดเลยคนเนี้ย คือโยนโดนกลางตัวผมตลอดอะไปไหนวะโอเคชงขวดนม จะมีคนมาเปิดประตูตรงนี้ให้ผมไหมวะ กระโดดไปกระโดดกลับไง มาโหแย่ละ เขาจะเล่นแบบนี้กับผมทั้งวันแน่เลยเฮ้ยมีเพื่อนมา โอเคเขาไปเจอเพื่อนนะผม เอาแล้วเจอเพื่อนแบบนั้นรอดปะน่ะ ผมเปิดประตูรอให้แล้วกัน โอเคผมเปิดประตูนี้ผมเปิดประตูนี้ อุ้ยคอเด็ดเปิดก่อนแล้วกัน ผมต้องไปช่วยเพื่อนนั้นอ่ะ เขาน่าจะเอาไปแขวนไกลอ่ะนี่ไงเอาไปแขวนไกลจริงด้วยนึกว่าจะมาแขวนเสานี้ อาจจะมาส่องไฟแล้วก็ดึงได้นะผม ส่องไฟก่อน อุ้ยโอ้โหแล้วผมไปโดนอนาล็อกการวิ่ง72ก่อนโอเคยังได้อยู่ เฮ้ยมีคนมาดึงสวยเลย เอาแบบนี้โอเคผมวิ่งออกเลยนะจังหวะเนี้ย ต้องให้อีกคนนึงบล็อกนะครับผมแต่ว่าเรายังมีตายากอยู่ โอ้แล้วโยนแบบ โยนแม่นจัดอุ้ยดูดิโอ้โห โยนกลางตัวตลอดเลย มานี่เพื่อน <laughs> โอเคครับผม GG เกมนี้ก็ได้จู๊กมันๆอยู่นะ สวยเลยสวยเลยผมคิดว่าน่าจะบวกยาวๆช่วงเนี้ยบอกเลย
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้